ในปี 2509 มีหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงนำออกฉายทั้งหมด 38 เรื่อง เรียกว่ามากที่สุดของหนังมิตรชัยบัญชาที่ออกฉายมาในแต่ละปี น่าเสียดายครับ นับถึงปัจจุบัน หนัง 38 เรื่องของพระเอกมิตรชัยบัญชานั้น เหลือให้ดู เหลือให้เผยแพร่อยู่เพียงแค่ 11 เรื่องครับ และในจำนวน 11 เรื่องนั้น จะมีอยู่แค่ 8 เรื่องนะครับที่เป็นแผ่น VCD หรือว่าแผ่น DVD ออกจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไป ส่วนอีก 3 เรื่องจะเป็นหนังที่อยู่ในการอนุรักษ์ของกลุ่มวัยหวานวันวานนะครับ แล้วก็นำออกฉายให้ชมกันฟรีๆทั่วประเทศนะครับ และนี่ก็คืองูผีนะครับ ซึ่ง เพชรราชวราชนิปริมประภาพรนะครับ แสดงเป็นงูผี ส่วนพระเอกก็ต้องเป็นมิตรชัยบัญชาครับ หนังที่สร้างโดยกิติมาเศรษฐภักดีนะครับ คุณรัฐเศรษฐภักดีเป็นผู้กำกับการแสดง หนังเรื่องงูผีนั้นเข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง เมื่อวันที่ 4 เดือนพฤศจิกายน ปี 2509 นะครับ เป็นหนังซึ่ง ดูแล้วก็น่ากลัวนะครับ น่าติดตามนะครับ ฟิล์มหนังเรื่องงูผีนั้นเหลืออยู่ตั้งแต่สมัยที่ประเทศไทยนั้นยังเรียกว่าทำเป็นวิดีโอเทปให้เช่านะครับ เรื่องนี้มีการซื้อฟิล์มมานะครับ แล้วก็ไป เรียกว่าไป telecine เป็นวิดีโอในระบบเก่านะครับ แล้วก็ให้นักพากย์อาชีพนั้นพากย์เสียงลงเป็นเทป U-matic เก็บไว้นานนะครับ จนกระทั่งมาถึงยุคของแผ่น VCD นะครับ บริษัทเลปโซ่นะครับก็ไปซื้อหนังชุดนี้นะครับ เอามาทำเป็นแผ่น VCD แล้วก็ออกเผยแพร่นะครับ ถ้าเป็นหนังที่มีจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แฟนหนังเก่าๆนั้นก็คงจะซื้อหาเก็บไว้จนหมดนะครับ วันนี้นำมาฉายให้ดูเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ว่า นี่คือหนังเรื่องงูผี ปี 2509 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเป็น1ใน 266 เรื่องของหนังมิตรชัยบัญชา ที่ยังมีฟิล์มเหลือให้มีโอกาสได้กลับมาฉายเผยแพร่